โอ้ อมตะปะกะยิโก อมตะปะติกรกมกปติกรกมกปติกรกมกปติกรกมก อมตะปะกรเกปิกรกมกปติกรกมกปติกรกมปติกรโก อมตะปะกะติกรกมติกรกมกปติกรเกปะกา อืม อมตะปะกะติกรกมกปติกรกมติกรกมปติกรกมกปติกรกปะกา อมตะปะกะติกรกมกปติกรกมกปติกรกมก อมตะปะกะติกรกปติกรกมกปติกรก อมตะปะกรกะติกรกปติกรกมกปติกรกมกมันติกริกา เออ อืม เมตตา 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 เออ โอ้ ดีแล้ว มี มีจิตที่ตั้งมั่น มีบุญมีกุศลมีเสบียงบุญ อยู่ในจิตในใจ ที่ตั้งมั่น เออ เออ มีสายญาณของปู่พญานาคกันนะ โอ้ มีจิตดวงหนึ่งที่ มั่นต่อ พระพุทธโคดม มั่นต่อพระพุทธองค์ นั่นแหละคือจิตที่เคย รับใช้ รับ รับ รับคุณงามความดีจากพระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์วัชรจิตโตข้าเนื้อหัว มันเป็นจิตอย่างหนึ่งที่ผูกพันกันมา ภพภูมิต่างๆ ได้เคยรับใช้ครูบาอาจารย์มา เป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวาร เป็นผู้ใกล้ชิดเคยรับใช้ เป็นภพภูมิต่างๆที่เคยเวียนว่ายตายเกิดติดตามกันมา มันถึงได้มีความผูกพันจิตสัมพันธ์ จิตสัมผัสได้ มันมีความรุ่มร้อนที่จะต้องหาโอกาสขึ้นมา ทรงมาด้วยปู่นาคาย่านาคี ทรงมาด้วยจิตของปู่ปู่กายทิพย์ เทพพรหมเทวดาเบื้องบน เป็นคนที่เคยมีบารมีเป็นถ้วยเทพเทวดาเป็นนางฟ้ากันมาก่อนทั้งนั้น จิตทุกคนมีจิตที่บริสุทธิ์แล้วยังมีแค่ขาดการปฏิบัติแค่นั้นเอง ปฏิบัติให้ถึงถึงถึงข้อข้อธรรม ปฏิบัติให้ถึงถึงจิตที่สะอาดบริสุทธิ์จิตนั้นคือจิตที่ที่เรายังยังไม่เข้าถึงว่าจิตนั้นคือจิตของเราเองหรือจิตมาร จิตนั้นคือยังแยกแยะไม่ออกว่าจิตมารนั้นคือสิ่งใด จิตบริสุทธิ์ของเรานั้นคือสิ่งใด มันเป็นกรรมเป็นเวรผูกพันกันมาหลายภพหลายภูมิหลายชาติ มันยังปิดหูบังตา ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างในบารมีของตัวเอง ควรจะได้ควรจะดีหรือควรจะมีสิ่งใด มันก็ยังมีความความขัดสนหรือมีการติดขัดหรือมีการกัดขัดขวางในสิ่งต่างๆอยู่ในจิตในใจหรือการกระทำของผู้ผู้ที่อยู่รอบข้าง จริงต่างๆนั้นคือคือเป็นกรรมเป็นเวรทั้งสิ้นมันจะทำสิ่งใดก็ยังมืดมนทุกสิ่งทุกอย่างถือให้เป็นจิตของเราที่ให้รู้เท่าทันนั่นคือพญามารที่คอยกวนคอยจิตทำให้จิตใจได้ได้รำคาญในหัวอกหัวใจอยู่ทุกวี่ทุกวันคือจิตว้าวุ่นกังวลต่างๆในจิตในใจนั่นเองเรารู้แล้วหนทางชีวิตของเรานี่แหละคือที่มาของที่ไปของปู่นาคาย่านาคีหรือพ่อพ่อปู่แม่ย่าที่อยู่ในกายสังขารที่เขาดลจิตดลใจให้ให้ระลึกนึกถึงคุณคุณคุณงามความดีของตัวเองและภพชาติต่างๆที่เคยเวียนว่ายตายเกิดที่มีบิดามารดาครูบาอาจารย์ติดตามอยู่ในกายสังขารมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะต้องขึ้นมามันถึงวาระที่จะต้องขึ้นมารับรู้ภพชาติของตัวเองบุญเก่าบุญใหม่ที่เคยสะสมมาจะได้เอาไปใช้ในชาติหน้าชาตินี้เราก็จะได้สร้างบารมีเสริมเพิ่มให้เต็มเต็มเต็มกายสังขารเต็มจิตเต็มใจของเราให้อิ่มอกอิ่มใจของเราด้วยการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสร้างบารมีให้ให้จิตของเราให้สะอาดให้ได้ในชาตินี้มันจะได้เป็นเสบียงบุญในชาติหน้าโดยไม่มีกรรมมีเวรติดตัวติดใจเราไปคือจิตวิญญาณของเราหรือจิตทิพย์ของเราจิตที่เราสะอาดบริสุทธิ์ในชาตินี้นั่นแหละจะทำให้เราไปเกิดในชาติใหม่ไม่มีเวรไม่กรรมไม่มีกรรมทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากจิตของเราทั้งสิ้นจิตนั้นคุณควรควรรู้เท่าทันของพญามารจิตนั้นก็คือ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 จิตจะต้องต้องตั้งมั่นในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอาบุญเอากุศลเอาบารมีเอาเสบียงบุญไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติถือศีลอุโบสถถือศีลศีลห้าศีลศีลที่เราตั้งมั่นไว้จะทำสิ่งใดก็ได้ในข้อใดที่เราอยากยึดมั่นศีลห้าก็อยู่ในครอบครัวศีลอุโบสถก็อยู่ในในกายสังขารที่บริสุทธิ์ตลอดไป มันจะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากมายเหลือล้นในชาตินี้ถ้าทำศีลศีลอุโบสถได้นะตั้งใจปฏิบัติตั้งใจบำเพ็ญเพียรเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ศีลกายวาจาใจนั่นเองสำรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วแยกแยะจิตของมันออกได้แล้วบุญใหญ่ก็จะเกิดเราจะได้รู้เท่าทันในจิตของมันเราจะได้รู้เท่าทันในกรรมเวรที่ที่เราเคยทำมาคือเขาติดตามมาจองเวรจองกรรมนั่นเองบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้รู้เท่าทันก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอุทิศบุญกุศลแผ่บุญกุศลให้และไม่เอาจิตของมันมาใส่ใจของเราคือปล่อยวางในสิ่งเหล่านั้นให้หมดอย่าไปตามใจในการเกียจคร้านการปฏิบัติหรือการคิดจะทำแต่สิ่ง อกุศลคือการคิดการกระทำต่างๆออกจากจิตใจของเรานั่นเองเอาเป็นบุญเอาเป็นกุศลเอาเป็นเสบียงบุญทั้งสิ้นนะจงตั้งใจสำรวมจิตกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ศีลอุโบสถหรือจะเป็นศีลห้าที่จะทำได้ที่มีครอบครัวขอให้ตั้งมั่นทุกข้อไปความเจริญจะเกิดขึ้นจากศีลศีลที่เอาจิตของเราไปถือมั่นรักมั่นในศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธองค์นั่นเองและขึ้นมาในครั้งนี้ก็ได้สัมผัสกับข้าเนื้อหัวคือพระคุณเจ้าวัชระจิตโตที่ท่านรอคอยบุญกุศลใหญ่ที่จะประทานให้ในการปฏิบัตินำทางชีวิตจะได้เกิดใหม่ในภพชาติหน้าสืบสานพระพุทธศาสนาไปถึงศาสนาของพระศรีอริยเมตกันกันศรีอริยเมตไกรกันคงตั้งใจปฏิบัติกันทำจิตให้สะอาดทำจิตให้บริสุทธิ์ศีลศีลทุกสิ่งทุกอย่างอย่าลืมคำสั่งสอนพุทธโคดมเป็นธรรมะเป็นคำสั่งสอนที่มาจากจากการบรรลุธรรมของพระองค์ที่ท่านได้บรรลุถึงพระพุทธองค์เป็นเป็นพระสัมมาพุทธเจ้าได้ก็ด้วยจิตที่บริสุทธิ์เอาธรรมะเอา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 ธรรมชาติของของสัตว์โลกนี่แหละเอามาใช้แยกแยะให้ถูกคนเราเกิดมาเพื่อเพื่อความสุขความความอิ่มเอมในอกในใจหรือความสุขในส่วนตัวของตัวเองทุกคนไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์เป็นมนุษย์ถึงบอกว่าทุกคนทุกผู้ทุกนามทับสรรพสัตว์ถึงมวลมนุษย์เขารักในตัวเขาเองเขาหวงแหงชีวิตเขาไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดเป็นสรรพสัตว์เป็นหมูเป็นแมวเป็นปลาเป็นกบทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเป็นจิตของเขาที่มีมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นสิ่งใดสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งนั้นเพียงแต่เขาชดใช้เวรกรรมในภพชาติต่างๆที่เขาทำมาเขาก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเราเหมือนเฉกเช่นเราฉะนั้นเราเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐแล้วเราควรทำสิ่งใดควรใช้จิตของเราบังคับกายสังขาร ทำในสิ่งที่ดีที่มีโอกาสกว่าสรรพสัตว์เหล่านั้นมีมีบุญมีบารมีมากมายเหลือเกินเพียงแต่จิตเราบังคับให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้องคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้ทานบารมีสร้างบุญสร้างกุศลนั่งสมาธิสวดพุทธมนต์ที่ทวยเทพเทวดาเขาเขาชอบและจะประทานความสุขให้จะประทานความสำเร็จให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนที่มีจิตใจที่งดงามคนที่มีบุญกุศลมีเสบียงบุญในในจิตในใจที่สะอาดบริสุทธิ์ในถือศีลกายวาจาที่บริสุทธิ์สายขาวสายบริสุทธิ์ขาสายพุทธคุณนั่นเองจำคำนี้ไว้จะได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ให้เป็นเสบียงบุญในชาตินี้ควรปฏิบัติต่อไปนะตั้งใจปฏิบัติในความยึดมั่นถือมั่นในจิตของตัวเราเองที่มีศรัทธาแรงกล้าแต่เทพองค์เทวดาถึงได้ถึงมาขึ้นมาถึงที่ถึงทางถึงบ้านเก่าเมืองแก่ของตัวเองที่เคยเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสรรพสัตว์ที่เคยรับใช้ครูบาอาจารย์เป็นศิษย์ของปู่อาราบดาบทที่เคยเล่าเรียนกับปู่ดาบทมาทุกคนนะคงจงตั้งใจปฏิบัติไปนี่แหละคือสถานที่เล่าเรียนของพวกเจ้าอยู่ในเมืองนี้เมืองอาราดาบทป่าหิมพานต์ภพชาติก่อนพุทธกาลที่เคยมาเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ควรจะตั้งใจปฏิบัติและทำคุณงามความดีสืบสานพระพุทธศาสนากันต่อไป เออ จงเอาคำนี้ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันมันจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองบอกกล่าวให้รู้นะว่านี่คือลูกหลานสายยานของแม่โพธิสัตว์กวนอิมทุกคนนะมีสายยานมริของแม่พระกวนอิมทั้งสิ้นเป็นลูกหลานมาจากเมืองจีนมาจากสายยานของปู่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 เทพองค์เทวดาที่ส่งมาให้ขึ้นมาถึงสวงสวรรค์คือคือผู้ที่เคยผูกกันมาผูกพันกันมากับครูบาอาจารย์ติดตามมาถึงชาตินี้ที่ท่านมาจุติลงมาณสถานที่แห่งนี้คือพระถังซัมจั๋งที่เคยศรัทธาต่อพระองค์มามากมายนั่นแหละคือเป็นพระข้าทาสบริวารเป็นศิษยานุศิษย์ของพระธรรมสังสังสัมจังจังสัมจังจังมาก่อนนะจำคำนี้ไว้เจ้าเป็นผู้ที่ติดตามมามันถึงได้มาถึงที่ถึงทางอย่าไปลืมชาติเกิดตัวเองลืมบ้านเมืองเก่าของตัวเองมีความศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระพุทธองค์และมีความศรัทธาแรงกล้าต่อพระสังฆจังนี่แหละท่านมาจุติมาถึงที่ถึงทางที่ตามมาถึงที่ถึงทางแล้วจงรักมั่นและศรัทธาต่อพระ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 คุณเจ้ารักมั่นต่อแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมจงตั้งใจปฏิบัติกันต่อไปขอให้ตั้งใจปฏิบัติกันต่อไปชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นเป็นสรรพสัตว์คือสัตว์กึ่งกึ่งเทพนั่นคือพญานาคลูกหลานของปู่ศรีสุโธนั่นเองเออจำคำนี้นะเรียกหาปู่ศรีสุโธจะมีแต่ความความเจริญรุ่งเรืองต่อไป เออ บอกกล่าวแล้วนะคนแรกคนที่สองเออ โอมจะปะกริโกมะกะปะติกะระกะโมโกปะติกะระ โอมตะปะกะระกะปะยิกะระกะโมโกมะติกะระกะโมโก โอมตะปะกะระกะปะยิกะระกะโมโกโปโกโปโก เออ เออ โอ้ แม่โพธิสัตว์กวนอิมเช่นกันนะทรงเรียกหาท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรักมั่นในจิตในใจของตัวเองศรัทธาแรงกล้าต่อไปเป็นลูกหลานของอูปู่พญาครุฑเขานะลูกหลานปู่พญาครุฑลูกหลานของปู่พญาครุฑเรียกหาปู่พญาครุฑนางกินรีเทวีอัปสรเรียกหาเขาจะได้ประทานความสำเร็จให้ทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินอยู่กับพญาครุฑทรัพย์สินอยู่กับปู่เทพองค์เทวดาจะประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะขอให้ตั้งมั่นและปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเอาพระพุทธศาสนาพุทธโคดมเป็นใหญ่นะรักพระคุณเจ้าวชิรวิโตที่เคยเป็นข้าทาสพระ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 อาจารย์วชิรวิโตหรือครูบาอาจารย์มาภพชาติต่างๆที่เคยเวียนว่ายตายเกิดภพชาตินี้ก็เคยอยู่เป็นข้าทาสรับใช้ไปอยู่ในวังหลวงขอให้ตั้งใจปฏิบัติรับใช้พระองค์มาทุกทุกหลายภพหลายภูมิหลายชาติเอาเอาเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ในจิตในใจให้ปลื้มอกปลื้มใจที่มีโอกาสได้มาเข้าถึงธรรมะเข้าถึงบุญบารมีของพระคุณเจ้าคือข้าถึงหัวที่เคยรับใช้มาหลายภพหลายภูมิหลายชาติจงตั้งใจปฏิบัติต่อไปเคยเล่าเรียนกับปู่ดาบทในเมืองแห่งนี้มาก่อนเออตั้งใจปฏิบัติไปนะสังสังสังขารจะได้มีบุญมีกุศลอยู่ในจิตในใจของตัวเราเองนั่นแหละคือบุญบุญบุญบารมีทรัพย์เก่าทรัพย์ใหม่ก็อยู่ในจิตในใจของเราปฏิบัติไปเรียกหาไปมันก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีได้พบความสำเร็จได้เองมาโดยไม่คาดคิดนะ โอมจะปะกะริโกปะกะปะดิการกัมบกมันเตกี โอมตะปะกะริกะปะยิการกัมบกปะเตกีกาโอมตะปะกะริกะปะกะปะติการกัมบกปะติกีกา โอมตะปะกะริกะปะเตการกัมบะจิการกัมบก โอมตะปะกะริกะจิการกัมบะจิการกัมบกปะ เออ เออ แม่โพธิสัตว์กวนอิมเรียกหาพระองค์เป็นผู้ประทาน ความความเลิศทางทางทรัพย์สินเงินทองประทานความเลิศทางสติปัญญาและบารมีจะเกิดด้วยสติปัญญาของตัวเองระลึกนึกถึงคุณของพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมระลึกถึงถึงพระคุณเจ้าวัชรวิโตที่เคยรับใช้ในสมัยเป็นพระถังซัมจั๋งที่เคยอยู่เมืองจีนนั่นแหละคือบุญเก่าบุญใหม่ที่เคยได้เวียนว่ายตายเกิดกันมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะขึ้นมามันมีจิตหนึ่งที่อยากอยากมาสัมผัสอยากมาถึงที่ถึงทางเรียกใครเป็นใครมาจากไหนใครหนออยู่บนสวงสวรรค์วัดป่าพุทธเบิกพระองค์ใดหนอที่เกิดมาจุติมาเป็นใครมาจากไหน มาสัมผัสแล้วรับรู้แล้วมาสิ่งใดมาเพื่อสิ่งใดมาเพื่อรับใช้พระคุณเจ้าวัชรวิโตแม้จะนิดหน่อยหรือจะเป็นสัมจิตสัมผัสแค่นิดเดียวก็ยังมีปิติมีบารมีชื่นชมในบารมีของพระองค์นั่นแหละคือจิตที่เคยศรัทธามาแต่ภพชาติหลายภพหลายภูมิหลายชาติมาจงจำคำของปู่ดาบสไว้เคยอยู่ในเมืองดาบสนี้รับใช้พระองค์มาติดตามมาทุกภพทุกภูมิทุกชาติจงตั้งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าเพียงแค่ขอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นพระองค์ก็ชื่นใจชื่นชมยินดีแล้วขอให้เพียงแต่ทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ศีลกายวาจาใจไปให้บริสุทธิ์เท่านั้นท่านก็พอใจพึงพอใจแล้วที่บริวารลูกหลานและข้าทาสบริวารที่จงรักภักดีนั่นแหละความอิ่มอกอิ่มใจของพระองค์ท่านก็จะได้ปลื้มปลื้มในจิตในใจแล้วเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาเทพองค์เทวดาที่อยู่ในกายสังขารก็ดีอกดีใจปลื้มอกดีใจที่มาถึงที่ถึงทางส่งลูกส่งหลานมาเกิดในชาตินี้และได้มาถึงเมืองเก่าเมืองแก่ที่เคยอยู่อาศัยและได้มาถึงข้าวเนื้อหัวรับใช้ครูบาอาจารย์รับบังคำบังคาชาการหรือจะเป็นพระโอษฐ์กลั่นออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ยินเพียงกี่คำแต่ก็เป็นเป็นเป็นปิติเป็นบารมีที่ชื่นชมยินดีในบารมีของพระองค์แล้วในชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วขอให้ตั้งมั่นและปฏิบัติต่อไปเป็นลูกหลานสายยานของปู่ดำแสนที่จันทานะเป็นลูกหลานของปู่ดำเขาลูกหลานของปู่ดำแสนที่จันทานะนั่นแหละถึงได้เป็นเป็นจิตที่ยังรุ่มร้อนยังมีความโลภโกรธหลงมีกรรมตามเผ่าพันธุ์มามากมายกรรมที่อยู่ในตัวมากมายคือนักรบแก่งกล้าเคยรบราคาฟันกันมานะเจ้าเป็นคนนักนักรบมาก่อนนะเป็นผู้ที่เคยปลิดชีวิตปิดลงมวลมนุษย์และปิดลงวิญญาณของพญานาคมากมายเจ้าจงรักษาจิตของตัวเองให้สะอาดอย่าไปทำสิ่งใดละโมนอกละเมิดอย่าไปคิดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกพอพีพอเพียงซะแค่นั้นมันจะได้ไม่เป็นวันกรรมเป็นเวรอีกต่อไปเป็นกรรมเป็นเวรเพียงแค่ภพชาติที่ผ่านมาชาตินี้รู้แล้วเห็นแล้วมาถึงที่ถึงทางก็จงรับแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดีแผ่บุญกุศลวิทิศให้ทั้งพญานาคทั้งมวลมนุษย์ทั้งสรรพสัตว์แผ่กว้างไกลไปมันจะได้หมดเวรหมดกรรมขอสิกรรมต่อเขาเคยล่วงเกินสิ่งใดในจิตวิญญาณใดก็ขอสิกรรมและมนุษย์คนใดที่เบียดเบียนก็ขอสิกรรมและแผ่เมตตาให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้กลับมาตั้งใจปฏิบัติไปตั้งใจปฏิบัติไปทรัพย์สินเงินทองมันก็จะได้มาโดยไม่คาดคิดด้วยกิจการการงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้เจริญรุ่งเรืองมีความรุ่งเรืองต่อไปหวังสิ่งใดก็จะได้ในสิ่งเหล่านั้นจงตั้งมั่นและศรัทธาแรงกล้าศรัทธาต่อพระองค์ต่อไปนะ เออ โอ้ เป็นชายอกสามศอกเป็นนักรบผู้แกร่งกล้าเป็นทหารเคียงคู่กับพระสยามประเทศชาติมา รบราคาฟันกันมามากมายจิตนั้นมันเป็นจิตที่ที่ที่เคยเคยสัมผัสกับเมืองดาบทนี้มาก่อนจิตของเจ้าก็คือจิตที่ที่เป็นเป็นนักรบที่แกร่งกล้าท้าทายอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างแกงจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวไม่มีเกรงกลัวสิ่งใดนั่นจิตมามาจากภพชาติต่างๆที่เคยตั้งมั่นในจิตใจของตัวเองไม่หวั่นไหวสิ่งใดขอจงตั้งมั่นสิ่งนั้นต่อไปคือตั้งมั่นแต่ในศีลในธรรมนั้นในชาตินี้ไม่เอาการรบราคาฟันอีกต่อไปแล้วไม่เอาสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วพระคุณเจ้าบอกว่าให้เกิดมารับใช้พระศาสนาสร้างบุญสร้างเสบียงบุญอย่างเดียวอิทธิฤทธิบุญญาฤทธิ์ไม่เอามาใช้แล้วมีแต่จิตที่บริสุทธิ์จิตที่ตั้งมั่นในศรัทธาแรงกล้าแต่ความคุณงามความดีและความรักศรัทธาอันอันสิ่งที่คุณธรรมคือความถูกต้องความเป็นธรรมรักกฎแห่งความเป็นธรรมต่อไปนี่แหละคือจิตที่ดีจิตที่สูงส่งของเจ้าที่เคยเป็นพญาครุฑอีกเช่นกันเป็นนักรบอย่างกล้าจากพญาครุฑและและองค์ดำแสนที่จันทานะองค์ดำแสนที่จันทาอีกเช่นกันนักรบผู้เคยแก่งกล้ามาขอให้ตั้งใจปฏิบัติและลบล้างเวรกรรมให้หมดสิ้นที่เจ้ากรรมนายเวรติดตามมาอย่าได้ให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 ้ติดตัวไปถึงชาติหน้าหรือจิตจิตของเราไปในชาติหน้าเอาแต่เสบียงบุญอย่างเดียวเอาจิตที่บริสุทธิ์สังขารปล่อยทิ้งไว้ในชาตินี้เป็นสังขารที่เรายืมมาใช้ในชาตินี้เพียงแค่แค่ขอขอขอเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเสบียงบุญกับกายสังขารให้ใช้กายสังขารได้ใช้ใช้ยอมรับจิตของเราทำคุณงามความดีต่อไปมั่นต่อสิ่งที่ดีสั่งมั่นต่อประเทศชาติสยามที่เคยปกปักรักษามันเป็นส่วนหนึ่งที่เคยปกปักรักษามาจิตของเราตั้งมั่นแล้วนี่แหละคือสยามประเทศของเราที่เคยช่วยรบราคาฟันกันมาที่ปกปักรักษาสยามประเทศชาติมาเป็นแผ่นดินของเราเองตั้งแต่หลายภพหลายภูมิหลายชาติแล้วขอให้ตั้งมั่นและปฏิบัติต่อไปองค์ดำแสนที่จันทาพญานาคที่ที่มีแต่รบราคาฟันอย่างเดียวนั่นก็คือวิญญาณพญานาคอีกมากมายที่ติดตามมาขอให้ตั้งใจปฏิบัติแผ่บุญกุศลอิทธิบุญกุศลให้เข้าไปและชาตินี้จงตั้งมั่นเอาศีลกายวาจาใจเอามาใช้เป็นประโยชน์สร้างเสบียงบุญให้เพียงพอจะได้พ้นเวรพ้นกรรมพ้นจากการจองเวรจองกรรมเป็นชาติสุดท้ายแล้วนะชาติหน้าจะได้ไปเกิดในภพชาติใหม่ไม่มีสิ่งใดที่จะขวางกันในจิตของเราที่มีความตั้งมั่นว่าจะสืบสานพระพุทธศาสนาที่รับพระโอษฐ์ของพระพุทธโคดมไว้ต้องตั้งมั่นต่อไปปฏิบัติให้ถึง ห้าพัน ปีและจะได้ไปถึงศรีอริยเมตไตรกันทุกคนนะตั้งใจปฏิบัติต่อไป
แล้วก็ได้ฟังธรรมะจากปู่อาราธบทสอน ลูกหลานที่มาเปิดภพภูมิลูกหลานของพญานาคก็ดีลูกหลานของพระแม่ก็ดี ลูกหลานของพญาครุฑก็ดี ให้นำข้อธรรมไปปฏิบัติ ลูกหลานของปู่ดำก็ดีนำข้อธรรมไปปฏิบัติ คนเราเกิดมาก็ต้องชดใช้เวรกรรม ชดใช้เวรกรรม ทำอะไรก็ให้มีสติอย่าไปรุ่มร้อนเมื่อเรารู้แล้ว ชดใช้เวรกรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเพราะเขาก็ขอความเป็นธรรม ดังนั้น บรรดาลูกหลานพญานาคทั้งหลายเมื่อเรารู้อย่างนี้ก็ปล่อยวาง ปู่ถึงได้เน้นสอนจิตเราจิตว่างปล่อยวาง ให้อภัยอโหสิแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะ ก็ขอให้ลูกหลานพญานาค ที่มาเปิดภพภูมิในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอให้ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปให้ได้ด้วยดี ขอให้เจริญเจริญขอให้มั่งมีมั่งมีร่ำรวย อีกทั้งลูกหลานปู่พญาครุฑก็ดีให้ร่ำรวยร่ำรวยสมความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกผู้ทุกนามเทอญ